ไทรอยด์ด้วย
หลังจากดื่มน้ำพาววันได้กี่วันนะครับ ที่ว่าไทรอยด์ยุบครับ
ไปประมาณสัก3 วัน
อ๋อนี่บริเวณนี่คอนี่เนาะครับ
แล้ว จ้ะจ้ะคอนี่แหละมันเต้น
อ๋อนี่ คอที่บวมตอนนี้ยุบแล้ว
บวม ค่ะ ยุบแล้วค่ะ
เห็นไหม
อันนี้มันยุบแล้ว
ครับ
อันนี้เจ้าถ่ายในขนาดนี้นะถ้าค่อยกินไปเมื่อเจ้าสองแพ็คนี้นะแล้ว
ครับ
มาดูแล้วมันจะไปขนาดไหนอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจะมาดูอาการอีกครั้งหนึ่ง
เออเออเออ
ที่
เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกนิดนะครับ ที่ขาเนี่ยที่ว่าอันนี้เป็นเกาใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเกาแล้วก็
เป็นเกาแล้วก็เป็นเส้นเลือดดำอุดตัน
เส้นเลือดดำอุดตันนี่มันบวมนะเมื่อก่อนนะอันนี้ยุบ
เออ ค่ะ แล้ว มันไปผ่านยาฆ่าหญ้ายาดูดซึมไกลโฟเซต
ครับนี่ยุบไปเยอะแล้วนะ
ป้าแต่หญ้ามันยังตาย ดีแล้วค่ะป้าไม่ได้ตัดเนี่ย
อืม
คิดว่าป้ามีบุญไป
อืม ครับโชคดีเลย
เออโชคดี
ถ้าหมาหมอไม่ทันตาย
เนี่ยตรงนี้ดำ
ตาย
คน
เลยเนาะ
จ้ะนี่นี่จ้ะ
คนที่
นะครับ
คนที่บ้านเนี่ย
จ้ะ
อยู่ทางโน้นเนี่ยฝั่งโน้นเนี่ย
อืม
มันจะคันได้เนาะพวกนี้เนาะมันจะคันข้างในเนาะ
ตาย โดนยาฆ่าหญ้าเนี่ยตายเลย
ครับมันจะคัน
เกาเกานี่มันคันเหรอ
เออ
ก็แล้วแต่ฮะแผลมันถ้ามันเป็นแผลเป็นเนี่ยอย่างแมงหวีให้ตอมเราก็ต้อง
เหรออ๋อ อืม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 
คอยดูนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆเนาะ
เออดื่มไปเรื่อยๆนี่อืมอืมอืม
เนี่ยดีแล้วมันตอบสนองมาเราเห็นแล้ว
อืม
ไม่เด็กนั้นอ่ะก็
มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรรุนแรงหรอกครับถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะดีขึ้น
อืม จ้ะ
เด็กนั้นเป็น
เรื่อยๆ
ภูมิแพ้
โอเค
อืม
ตาบวม
ครับครับผม
เออ